อายุ สามสิบ แล้วยังเป็นสิวอยู่ทำยังไงดี วันนี้มีคำตอบค่ะ คนไข้กลุ่มนี้นะคะ เราเรียกว่า adult acne นะคะ ก็คือเมื่ออายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปียังมีสิวอยู่ ซึ่งกลุ่มนี้จะแบ่งเป็น สอง แบบ ก็คือเป็นสิวมาตั้งแต่เด็กและไม่เคยหายสักทีกับตอนเด็กนี่หน้าใสเลยพอ ยี่สิบห้า สามสิบ เนี่ยสิวเห่อขึ้นมานะคะ มีวิธีการรักษาและสาเหตุเกิดจากอะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ สาเหตุนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ พวกนี้ความเครียดนะคะ เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีการอุดตันมากเกินไปนะคะ และที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือฮอร์โมนของเรานั่นเองค่ะ ที่มีการสวิงมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การรักษานะคะก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช้สกินแคร์ที่เหมาะสม ใช้ยารักษาสิว และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะก็เราอาจจะพิจารณาให้ยากลุ่ม Aldactone นะคะ ซึ่งเป็นยาที่สามารถที่จะรักษา adult acne และได้ผลดีเลยทีเดียวค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องหาภาวะอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่นภาวะถุงน้ำรังไข่ที่นอกจากจะมีสิวแล้วยังอาจจะมีอาการขนดกนะคะ หน้ามันน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ อันเนี้ยต้องสำคัญต้องหาด้วยค่ะ สิวในวัยผู้ใหญ่นะคะ ไม่หายเองนะคะ ต้องรักษาที่มากกว่าสิววัยรุ่นทั่วไปนะคะ ดังนั้นถ้ามีสิวอยู่รีบรักษาเลยค่ะ